มาดูข้อดีของเขาก่อนว่าระบบน้ำแบบนี้ครับผม ว่ามันดียังไงครับ อันข้อแรก สวัสดีครับน้องฮาร์ทฟาร์มใหม่แล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ มีคอนเทนต์ดีๆอยากมานำเสนอเพื่อนๆครับ ก่อนจะไปดูคลิปครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องน้องฮาร์ทฟาร์มด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยครับระบบน้ำของหนูครับมันจะมีอยู่ สองระบบหลักๆครับที่ คนส่วนใหญ่ครับที่เขาใช้เลี้ยงกันครับมันจะมีอยู่แค่สองระบบครับคือระบบเป็นขวด กับระบบน้ำอัตโนมัตินะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูทั้งสองแบบเลย จะแนะนำข้อดีข้อเสีย ให้เพื่อนๆฟังครับผมสำหรับ ระบบน้ำที่เป็นแบบขวดนะครับผม ที่ผมใช้อยู่ผมจะใช้อยู่ทั้งสองแบบเลยครับ เป็นแบบ ขวดด้วยแล้วก็แบบอัตโนมัติครับผมเป็นจุกหมูเลย เดี๋ยวเรามาดู ข้อดีก่อนครับ มาดูข้อดีของเขาก่อนว่าระบบน้ำแบบนี้ครับผม ว่ามันดียังไงครับ อันข้อแรก ข้อแรกเลยคือ เวลาน้ำหมดเราจะรู้ครับว่าน้ำเราหมด แล้วก็ ถ้าหนูบ่อหนึ่งเนี่ยไม่เกินสิบตัวเนี่ยมันก็จะอยู่ได้ประมาณสักสักสามวันนะครับผม สามวัน คือข้อดีของเขาเลย ง่ายครับ นี่ครับข้างในมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ อุ้ยจ้าเอ๋ ฮะพ่อจ๋ามากวนเขาทำไมเนี่ย อันนี้คือหนู หนูพ่อแม่พันธุ์ครับ เพิ่งจับมาเข้าคู่ครับตัวผู้อายุสี่เดือนตัวเมีย สี่เดือนตัวผู้สี่เดือนครับตัวเมียสามเดือนครึ่งครับผม นี่ครับ อ่ะนอกเรื่องมาเยอะแล้วครับเนี่ยครับระบบน้ำ แบบขวดมันจะเป็นประมาณนี้ครับผม ผมจะเจาะ ให้สูงกว่าพื้น ประมาณ ประมาณสักสิบห้าเซนนะครับผม เพื่ออะไรครับเพื่อ เวลาที่เขากินน้ำครับ ถ้าเราเจาะต่ำอย่างเงี้ยครับผม ถ้าเราเจาะต่ำเกินไปเขาจะชอบเอาเศษ เศษแกบเศษหญ้าเงี้ยครับเนี่ยจะเอามาปิดปิดรูไว้ครับผม แล้วมันจะสกปรกครับ เวลาเขากินเนี่ยหนูเขาก็จะไม่ค่อยได้กินน้ำสะอาดเนี่ยครับคือข้อเสียของเขา แต่ว่าข้อดีก็ดีครับคือมันสะดวกดี ต้นทุนไม่เยอะครับผมใช้ต้นทุนไม่เยอะ โอเคครับเดี๋ยวจะไปดูอีก ระบบน้ำอีกวิธีหนึ่ง ว่าเป็นยังไงครับแล้วมาสรุปกันทีหลังครับตอนท้ายคลิป โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยครับ
Two hours later.
นี่นะครับผมไอตัวนี้ ไอตัวนี้จะเป็นระบบน้ำอัตโนมัตินะครับผม ผม ของผมจะ เนี่ยครับ ข้างนอก ข้างนอกเขาก็จะเป็นท่ออย่างนี้ครับ ใส่ท่อขนาดสี่หูนะครับผม แล้วก็มีสามทางมีเกลียวในตัว ครับแล้วก็ข้างในจะเป็น จุกหมูครับผมของผมใช้จุกหมู ครับอันนี้จะเป็นบ่อผสมครับผม ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียสามตัวครับผม เอ้ย ครับ แล้วก็จะมีที่ ระบายน้ำออกครับผมจะอยู่ข้างล่างครับ นี่ครับผม นะครับ ข้างบน ข้างบนจะเป็น ที่น้ำน้ำตัวที่เขากินน้ำผมข้างล่างนี่จะเป็นระบายน้ำออกครับผม ส่วนข้อดีของระบบ น้ำอัตโนมัตินะครับผม จะเหมาะสำหรับ ฟาร์มที่มีสักห้าสิบบ่อขึ้นไปนะครับผม สำหรับไอ้ตรงนี้ที่ผมถ่ายให้เพื่อนๆเพื่อนดูครับ ไอ้ตรงนี้ผมจะมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบ่อครับผมนี่ครับ ผมจะใช้เป็นระบบ น้ำอัตโนมัติอัตโนมัติหมดเลยนะครับผม เพื่ออะไรนะครับผม ต้นทุนเขาจะเยอะกว่าระบบขวดประมาณสามเท่าตัวเลยแต่ แต่ข้อดีของเขา คือ การจัดการ
Two hours later.
การจัดการของเราจะง่ายนะครับผม เพราะว่า เราเปิดน้ำใส่ท่อพักถังเดียวครับผม น้ำเขาก็จะไหลไปตามท่อเลย แล้วเขาจะกินของเขาเองครับผม จะสะดวกมาก ครับ จะสะดวกมาก นะครับผม ขอแค่ว่าเราดูแลน้ำ อยู่ในถังก็พอครับเปิดครั้งหนึ่งครับเนี่ย เดี๋ยวเขาจะกินของเขาเองครับ จะสะดวกมากแต่ว่าต้นทุนในการ ทำนะครับจะสูงกว่าระบบขวดอยู่ประมาณสามเท่าตัว ครับผม สำหรับ แต่ข้อเสียของเขาครับ ทีนี้เรามาพูดถึงข้อเสียเขาดีกว่า คือไอ้ตัวนี้ครับ ส่วนส่วนมากนะครับปัญหาที่ทุกๆฟาร์มจะเจอครับผม จะเป็นหนูเล่นน้ำครับผม หนูจะเล่นน้ำ คือพอเขากดกินน้ำแล้วอย่างเงี้ยครับ ตัวที่เขาชอบเล่นครับเขาก็จะเล่นครับเขาก็จะกดเล่น ขึ้นมากดเล่นกดเล่นครับน้ำก็จะออกออกมาแล้วก็จะเลอะตามทางเดินนะครับผม คือข้อเสียของเขา แต่ข้อดีคือ มันจะสะดวกในการเลี้ยงครับถ้าเราเลี้ยงเยอะๆเงี้ยครับ สามสี่ร้อยบ่อเงี้ยครับเป็นพันๆบ่อเงี้ยครับ ทุกคนจะต้องใช้ระบบนี้หมดครับเพราะว่ามัน เราไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากครับไม่ต้องเช็คว่าน้ำ หมดไม่หมดหลุมไหนหมดหลุมไหนไม่หมดอย่างเงี้ยครับผม ดูแค่ถังใหญ่ถังเดียวนะครับอยู่ปลายทางเลยนะครับ แค่นี้ก็พอครับผม
Nope.
เติมเปิด ให้เต็มปุ๊บ มีหน้าที่แค่ให้อาหารอย่างเดียวครับ เนี่ยครับจะเปิดไล่ให้อาหารอย่างเดียว จะสะดวกมากครับสะดวกมากแต่ว่า ก็ยังว่าครับ ต้นทุนก็ จะ ต่างกันอยู่ประมาณสามเท่าตัว สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนครับที่ หัดเลี้ยงหนูใหม่ครับ ก็ลองเอาไป พิจารณาดูครับผมว่าจะใช้ระบบไหนดี ของเราเลี้ยงไม่เยอะอย่างเงี้ยครับถ้าสำหรับคนไหนที่เลี้ยงใหม่ เลี้ยงยังไม่เยอะอย่างเงี้ยครับก็ สามารถทำเป็นระบบขวดน้ำได้ครับผม ก็คือว่าโอเคครับถ้าไม่เกินห้าสิบบ่อ ระบบน้ำก็โอเคครับระบบขวด ต้นทุนเราก็จะได้ safe safe ลงหน่อยแต่ถ้าถ้าฟาร์มเบ็ดทำแบบจริงจังเนี้ยครับ ทำเป็นร้อยบ่อสองร้อยบ่อสามร้อยบ่อขึ้นไปเงี้ยครับผมแนะนำเลยครับ ระบบน้ำอัตโนมัติครับ จบครับจบสุดเลย ครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็มาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆที่ต้องการอยากเลี้ยงหนูครับสำหรับมือใหม่หรือว่ามือเก่าก็แล้วแต่ครับผม ลองเอาไปปรับใช้ดูครับตามความเหมาะสมของ พี่ๆครับ ว่า ชอบแบบไหนครับผม ลองทำดูครับผมเลือกเอาครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มาแนะนำแค่นี้ครับผมเจอกันในคลิปหน้าครับ โอเคครับสวัสดีครับ